ตามคำเรียกร้องที่ FC แฟนคลับหลายท่านนะครับ อยากฟังเพลงนี้จากคอนเสิร์ตต้นข้าวสุปรียา กับรำวงศรสุพรรณโชว์ ในงานรำลึก 12 ปี ของสายัณห์สัญญา ณ วัดป่าเลไลยก์ จังหวัดสุพรรณบุรี และลูกสาวต้นข้าวได้เปิดตัวด้วยเพลง ล้นเกล้าเผ่าไทย ซึ่งเป็นเพลงเปิดตัวของลูกสาวที่เพราะมากๆ และผมว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีหลายท่านนะครับ ได้ชมด้านหน้าเวที และรับชมในไลฟ์สด ก็คงจะชอบมากๆ ขนาดแอดดูในไลฟ์สดก็ยังขนลุกสำหรับเพลงนี้นะครับ และภาพบรรยากาศภายในงาน FC แฟนคลับก็ต่างเข้ามาชมกันเยอะมากๆ ซึ่งในวันนี้ก็มีโดมขนาดใหญ่ รองรับ FC แฟนเพลงได้สนุกกันอย่างเต็มที่ และก็นั่งกันจนล้นออกมาข้างนอกเลยก็มีนะครับ ซึ่งหลายท่านนะครับ ก็ต่างเดินทางไกลมาเพื่อชมงานนี้โดยเฉพาะ และจะมี FC บางท่านนะครับ ซึ่งได้มาเผยความรู้สึก ซึ่งได้เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี เพื่อมาชมงานนี้โดยเฉพาะ และบอกคำเดียวว่าไม่ผิดหวัง และยังชมลูกสาวต้นข้าวด้วยว่า ตัวจริงน้องน่ารัก และน่ารักกว่าในจอซะอีก และยิ่งได้รับชมด้านหน้าเวที นั่นก็คือเสียงของน้องมีพลัง เสียงร้องเหมือนสั่งได้ ร้องเพราะทุกเพลง ยิ่งเป็นการโชว์กับศรสุพรรณโชว์ เวทีจอโค้งสามดาว และยิ่งทำให้ได้อรรถรสในการรับชมเพิ่มขึ้นไปอีก ทั้งระบบเสียงกระหึ่ม เพลงที่ลูกสาวต้นข้าวร้องก็เพราะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ล้นเกล้าเผ่าไทย นักร้องบ้านนอก สาวนครชัยศรี รักมา 5 ปี สีกาสั่งนาค อนิจจาทิงเจอ สาวนาสั่งแฟน พี่จ๋าหนาวไหม ชั่วเจ็ดที ดีเจ็ดหน ม่ายขันหมาก ส้มตำ แฟนพุ่มพวง อยากเจอคนจริงใจ ทาแป้งรอ ผู้ชายในฝัน และมาปิดท้ายด้วย ขอบคุณแฟนเพลง และนี่ก็คือบทเพลงที่เพราะมากที่สุดที่ลูกสาวต้นข้าวร้องในงานเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งได้รับคำชมจากแฟนๆ ว่าเพราะมากๆ และที่สำคัญนะครับ น้องต้นข้าวไปทำการแสดงที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก็เปรียบเสมือนเป็นเมืองครูเพลงลูกทุ่ง ที่ครูเพลงลูกทุ่งชื่อดังหลายท่านนะครับ ได้ถือกำเนิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี และน้องต้นข้าวก็นำเพลงของพ่อครูแม่ครูทั้งสี่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงของพ่อสายัณห์สัญญา บทเพลงของพ่อศรเพชร ศรสุพรรณ และบทเพลงของแม่ผึ้ง พุ่มพวงดวงจันทร์ ที่เกิดที่จังหวัดชัยนาทและมาเติบโตที่จังหวัดสุพรรณบุรี และทั้งสามท่านก็ถือว่าเป็นนักร้องเมืองสุพรรณบุรี และลูกสาวต้นข้าวได้นำเพลงมาถ่ายทอดได้อย่างไพเราะมากๆ และยังมาปิดท้ายกับบทเพลงขอบคุณแฟนเพลง ยอดรักสลักใจ คือลูกสาวต้นข้าวถ่ายทอดบทเพลงออกมาได้ดี และสมบูรณ์แบบมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นการสืบสานตำนานเพลงจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างลงตัวมากๆ ซึ่งบทเพลงของพ่อครูแม่ครูทั้งสี่ท่าน ล้วนแล้วแต่เป็นบทเพลงที่ดังมากจากในอดีต และเป็นใครก็ตามที่ได้รับฟังก็จะต้องหลงไหล และย้อนเข้าไปรับฟังต้นฉบับโดยทันที ซึ่งในวันนี้ลูกสาวต้นข้าว ธิดาลูกทุ่งได้นำบทเพลงนี้มาถ่ายทอดให้กับแฟนๆ ให้ได้รับชมกัน ได้อย่างสมบูรณ์แบบและไพเราะสุดๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีและประทับใจมาก สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ และในวันนี้ลูกสาวต้นข้าวและทีมงานนะครับ ก็ยังมีคิวงานต่อในวันที่ 8 กันยายน ในงานบุญศาสตร์เดือน 10 ณ วัดไผ่เหลือง ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ต้นข้าวสุปรียา พร้อมด้วยรำวงศรสุพรรณโชว์ FC แฟนคลับในพื้นที่ใกล้เคียง ก็สามารถเดินทางตามไปให้กำลังใจลูกสาวและทีมงานกันเยอะๆนะครับ ในแต่ละงานที่ผ่านมา FC แฟนเพลงก็ตามไปให้กำลังใจลูกสาว ซึ่งไม่ใช่แค่การฟังเพลงเพราะๆจากลูกสาวเพียงอย่างเดียว แต่เรายังได้ชื่นชมและได้เห็นความน่ารักของลูกสาว การแสดงออกถึงความกตัญญูและความตั้งใจที่จะทำหน้าที่ด้านหน้าเวที ออกมาสู่สายตาแฟนๆอย่างสมบูรณ์แบบ จนแฟนๆหลายท่านนะครับ ก็ต่างหลงรักและเอ็นดู ให้การสนับสนุนจนล้นหน้าเวที และในหลายๆคิวงานที่น้องต้นข้าวไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัด ก็ได้สร้างความประทับใจแก่คุณผู้ชมในพื้นที่นั้นๆ เพราะจะมี FC แฟนคลับเข้ามาชม เข้ามาให้กำลังใจอย่างเต็มพื้นที่ เลยทำให้หลายคนนะครับ ก็ต่างพูดถึงกระแสในเรื่องค่าจ้าง ค่าตัวการแสดง และข้อมูลที่ยืนยันในตอนนี้ก็แค่หลักหมื่น ซึ่งกระแสความนิยมในตอนนี้ ซึ่งน้องต้นข้าวได้นำบทเพลงลูกทุ่งในตำนาน ได้หวนให้เราเข้าไปรับฟังอีกครั้ง และยิ่งน้องต้นข้าวนำเพลงเก่าๆมาร้อง ยิ่งทำให้เป็นที่นิยมอีกครั้ง ซึ่งเป็นการปลุกตำนานเพลงลูกทุ่งเก่าๆให้มีชีวิตชีวาอีกครั้ง จนหลายคนต่างมองว่าลูกสาวต้นข้าวนี่แหละ คือความหวังใหม่ของวงการเพลงลูกทุ่งในตอนนี้นะครับ เพราะนอกจากจะมีพรสวรรค์แล้วน้องต้นข้าวก็มีแรงบันดาลใจและชื่นชอบบทเพลงเก่าๆที่หาฟังยากของบรมครูอีกหลายท่านนะครับ ก็อยากนำกลับมาร้องใหม่ให้แฟนๆทุกท่านได้ชมกันนะครับ แต่ก็ยังติดในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลง ซึ่งในวันนี้ความหวังของเพลงลูกทุ่ง ก็จะอยู่กับคนรุ่นใหม่หลายๆคนนะครับ ที่นำมาขับร้อง และจะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานแสนนาน และน้องต้นข้าวก็เป็นอีกคน ที่มาสร้างปรากฏการณ์ปลุกตำนานเพลงเก่าๆในอดีต ให้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง อีกทั้งกระแสการตอบรับจากแฟนๆพ่อๆแม่ๆที่คอยให้การสนับสนุนบนเส้นทางการเป็นศิลปินลูกทุ่งคนรุ่นใหม่ เส้นทางนี้ก็จะคงสดใส เพราะทุกท่านก็ยังคอยให้ความรัก ความเอ็นดูกับลูกสาวต้นข้าวแบบนี้ไปนานๆด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ผมว่ามีหลายท่านนะครับ เข้าไปย้อนชมคลิปของลูกสาวกับคุณพ่อ ซึ่งในคลิปคุณพ่อและลูกสาวร้องเพลงเล่นกีตาร์ด้วยกัน คุณพ่อเล่นกีตาร์และน้องต้นข้าวเป็นคนร้อง และจากภาพที่คุณผู้ชมได้เห็น ก็ต่างชมว่าเพราะมากๆ ผมว่ามีหลายท่านเข้าไปชมมากกว่าหนึ่งรอบอย่างแน่นอนนะครับ โดยล่าสุดนะครับ พี่สาวคนสวย พี่กิมกรอย ยังเข้ามาชมคลิปดังกล่าว และคอมเมนต์ด้วยว่า เพราะจัง และลูกสาวต้นข้าวได้ตอบกลับไปว่า พี่กิมกรอยคิดถึงนะ ซึ่งมันเป็นโมเมนต์ความน่ารักที่หลายท่านได้เห็นแล้วนะครับ ก็ต่างชื่นชมทั้งสองคน และพี่กิมกรอยก็น่ารักมากๆ ตั้งแต่อยู่ในรายการและล่าสุดนะครับ ที่วัดทับกระดานด้วยเช่นกัน และแอดเองก็อยากเห็นทั้งสองสาวมาร่วมเวทีเดียวกันจังเลยนะครับ และเราคงจะได้เห็นภาพความน่ารักอีกครั้ง และเมื่อหลายท่านได้เห็นภาพของคุณพ่อและคุณลูก ได้ทำกิจกรรมร่วมกันในการร้องเพลง เราได้เห็นรอยยิ้มของลูกสาว ได้เห็นลูกสาวต้นข้าวมีความสุข ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นคุณพ่อและคุณลูกร้องเพลงด้วยกัน ฟังแล้วก็ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ ซึ่งเป็นเพลงของทั้งสองคน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา สวัสดีครับ